ครับสวัสดีครับพบกับช่องเกษตรพื้นบ้าน Channel นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะพานะครับทุกท่านนะครับมาดูวัวสวยๆนะครับแล้วก็ลูกของมันผสม CY นะครับผสม CY ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูมาชมนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับพูดเป็นนะครับภาษาพื้นบ้านด้วยนะครับครับสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมมีง่วงงามนะครับมาให้ อันในห้อยนะครับแล้วก็ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับที่อยากได้งัวนะครับมาเบิงนะครับอัน งัวงามๆมื้อนี้นะครับ อันเจ้าของเพิ่นนะครับเพิ่นว่าสิขายงัวนะครับเพิ่นก็มีหลายอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็ทยอยขายออกไปนะครับแบ่งขายนะครับ มื้อนี้ก็มาเปิดราคาไว้นะครับโคมนี่นะครับโคมนี่เห็นบ่ครับแม่สีขาวนะครับลูก สีแดงนะครับสีน้ำตาลนะครับตัวนั้นนะครับ CY นะครับ ผสมอันพ่อมันกับ CY นะครับ แม่มันนะครับก็สิเป็นไทยกลางนะครับแต่ว่ารูปทรงก็ดีนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้47ครับผม47นะครับ47จังไดก็ อัน
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อครับเด้อเขามาเบิ่งในคลิปนะครับหรือว่าสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ยังครับผม คุณพ่อ
085
085
777
777
4214 14
4214นะครับอ่ะไปเบิ่งใกล้ๆนะครับดูรูปร่างนะครับดูด้านข้างกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมใส่ดูด้านหลังด้วยครับด้านหลังน้ำนะครับอันนี้แม่ครับลูกที่สองแล้วครับผมเบิ่งท้ายมันครับ
ลูกสอง
ขาหางครับเบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับมีเนื้อมีหนังอยู่นะครับเด้อ นะครับ ทรงก็ไปขยายสายพันธุ์ได้อยู่ครับแม่มันก็ทรงงามอยู่ครับผม ครับทรงงามอยู่นะครับ ถือว่าเป็น แม่สาวนะครับเอาไป เป็นลูกคอกได้เลยนะครับ เป็นลูกคอกได้อีกสักหลายรุ่นอยู่ครับผม เห็นไหมครับ อ่ะมาดูลูกมันครับผมดูลูกมันครับมือนี่ดูลูกมัน นี่ครับบักซีไว นะครับ นี่บักซีไว บดื้อบซนครับ หนังหนาอยู่ครับผม ตัวเมียครับตัวเมียตัวเมียครับตัวเมีย เบิ้งครับเบิ้งคักๆ เห็นไหมครับ ไอ้เบิ้งกล้องหนาเลยครับสดๆเลยครับผม ก็เพิ่นก็เลี้ยงดีครับผมเลี้ยงดี ก็ถือว่าเป็นฟาร์มต้นๆในหมู่บ้านเลยครับ ในอันตำบลก็ได้ครับเพิ่นเลี้ยงดีครับ ยาเฟียงเพิ่นก็ให้กินดีครับเพราะว่าเพิ่นมีรถอัดน้ำครับผม นี่ครับ
ฟางพร้อมบอกขายฟางพร้อม
CY เพิ่นก็บอกว่าขายฟางพร้อมเลยครับเด้อ ฟางกันก้อนเท่าไหร่ครับผม ก้อน
ช่วงนี้ก้อน25 บาท
ช่วงนี้ก้อน25 บาทครับผม ถ้าซื้องัวเพิ่นก็สิแถมอยู่ครับหาก้อนครับผม เบิ้งนะครับนี่บัก CY ตัวเมียครับ ตัวเมีย
ลูกของซีไว้
ลูกของ CY ครับผสม CY ไว้ เบิ้งแม่อีกเทือนึงครับผม นี่ครับ เบิ่งความยาวของมันครับโครงสร้างมันเด้อครับเด้อ นี่ครับ เพิ่นเปิดไป47ก็ต่อรองราคาได้ครับผมถ้ามักก็อย่าลืมนะครับโทรมานะครับอันช่วงต้นคลิปที่บอกเบอร์ไปแล้วนะครับหรือว่าติดต่อมาที่ช่องนะครับเกษตรพื้นบ้าน Channel นะครับจังใดก็ ฝากนะครับอันกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม มื้อนี้ว่าสิไปหาทายงัวครับมื้อวานก็มาอยู่ครับผมแต่มันดึกโพดนะครับ บ่ทันได้ทายงัวไปนะครับ
มาจากศรีสะเกษ
เพิ่งกลับมาจากอันจังหวัดศรีสะเกษครับบ้านพ่อตาครับพ่อเฒ่า หมู่บ้านก็มีคนโทรมาถามครับโคมหนึ่งนะครับเพิ่นเปิดไว้50ครับ50โอเคครับลูกไปใส่แล้วเนาะลูกมันเนาะ <laughs> เห็นไหมครับให้ดูสดๆเลยครับ บ่ได้ขยับกล้องไปหลายครับนี่ยืนทรงเบิ้งเลยครับ พี่ต้นไปไล่มันมาได้บ่พี่ต้น ข้างๆแม่มันเลยไหมเทียบเลยไหม เพิ่นเปิดไว้47ครับผม ลูก2ครับแม่ตัวนี้ นะครับลูกที่ออกมาแล้ว3 เดือนครับ ทับบักพ่อ CY ครับ CY นะครับ CY 096ที่เขามักกันเลยครับ CY 096โอเคครับเห็นลูกว่าครับนั่น นั่นแหละครับลูกมันครับงามๆนี่ครับมาเทียบแม่แล้วครับผมเบิ้งครับ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมียครับผมลูกตัวเมีย อ่ะเจ้าแน่ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านโทรติดต่อมาได้นะครับหรือว่ามาเบิ่งคลิปนะครับช่องเกษตรพื้นบ้าน Channel นะครับเจ้าแน่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผม